เมนต์ก่อน
ว่าใช่ใช่เนี่ย ใช่
สวัสดีค่ะแม่หน่อย เฮ็ดอิหยังอะ กินข้าวอิ่มแล้วติ
จ้าคนหลาย
จ้ะ
กินข้าวอิ่มแล้วบ่
หนูบ่ทันได้กินอยู่แม่
อ้าว เออ
ค่าแต่นี่
ญาติบ่มีงาน
อันนี้มันเป็นสติกเกอร์ติ สติกเกอร์อิหยัง
เป็นของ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 กลุ่มหมีแพนด้า
เขาเจ้าเฮ็ดมาให้บ่
จ้าเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้จ้า
สรรหาแต่แนวมาให้เนาะ เอฟ ซี ก็จักแม่นเขาเจ้าดีให้เนาะ
ตาฮักแฮงขอบพระคุณเด้อจ้า
เขาเจ้าก็จักแม่นดีให้เนาะ เออ
อ่า
เอา ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มีน้ำใจ
อ่า
อ่า เอามาให้น้องอู๋งอิ๋งเด้
จ้าจ้าเสื้อเพิ่นให้เมื่อกี้นี่จ้ะ
อขอบคุณหลายๆเทิงฮักเอ่อเทิงมาฮักมาแพง
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ให้อีหล่าได้ใส่ ได้ใช้ได้สอย โอ๊ย จักแม่นดีให้ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทั่วโลกเด้อจ้า แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ดาย
อันตอนเพิ่น ตอนที่เพิ่นสิเซอร์ไพรส์พ่อเอกกัน สิเอาซอยให้พ่อแหมบอสโจว่าพ่อเอกไปเฮ็ดหยังมีความผิดแหมเอาเอาแม่จงรักก็ตกใจบัดที่นี่ หยังเนาะบัดที่นี่มาเบิ่งทุกคลิปเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นคันคันสิเข้าบ้านเดี๋ยว
เข้าไปอันเบิ่งอันนั้น
เดี๋ยวแม่น้อยโทรหาแม่ภาพก็ได้
เอาไว้โอ้ยจนบ่มีเวลาเวลาเอาตังค์ไปเลยโทรศัพท์
ห่าเที่ยข้อยเข้าบ้านก็ไปนำกันก็ได้เราไปโกสุมก็ได้
พังละเครื่องนึงเครื่องใหม่ลูกส่งมาให้
จ้า
เจ้าเข้าไปแล้วเจ้าก็โทรหาข้อย
เนาะ
ก็ไปโกสุมแล้วก็ ห่าเที่ย อ่า อำนาจนอน สมมุติว่าอำนาจนอนเราก็ไปโกสุมแล้วก็จั่งกลับมาก็ได้ กลับมาส่งคราวเดียว เราก็ไปนำกัน เอารถไปนำรถเจ้าก็ได้ โอเคบ่
โอเคจ้ะ
โอเคค่ะ เพราะว่าวันนี้มันพลาดไปแล้ว <chuckles>
<laughs>
ก็ไม่เป็นไร
แม่ยากก็บ่เป็นหยัง
จ้ะไม่เป็นไร
มื้อใดแม่ว่างก่อน
ของแม่ติ๋มนี่บ่ต้องวัดเนี่ย
มันก็ ก็คือมันก็คาใจนั่นล่ะ
ของแม่หน่อย
สิ่งที่เราคุยกันแล้วมันคาใจ
ค่ะ
แล้วมัน
เอามาถ่ายรูปนำในบัดที่นี่ทุกคน
มันก็ มันก็บ่แล้วบ่ทั่วจั่งซี้นะ
ถ่ายรูปแม่หน่อยนะ
มันก็เลยอยาก
ฮะ
ไอ้นี่ร้านร้านแม่จงรักบ้านสงเปื่อยจ้ะ บ้านสงเปื่อยจ้ะ
บ้านทรงเปือยบ่จ้ะ
จ้ะบ้านสงเปื่อย
จ้าฝากฝากเด้อจ้าฝากร้านแม่จงรักเด้อจ้าเด้อเพิ่นตัดผ้า
บ้านสงเปือยทางใดล่ะแม่
ผ้าหยังก็จ้าแม่
บ้านสงเปื่อยตำบลสงเปื่อยอำเภอนามนจ้ะ
โอ้ อำเภอนามน กาฬสินธุ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อั่น ของคุณแม่จงรักเพิ่นมีร้านตัดผ้า ผ้าไหม ผ้าฝ้าย
แต่บ่ฝากก็เฮ็ดนำบ่ทัน
สวยสวยงามงามนี่ล่ะ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดต้องการไป
เฮ็ดนำบ่ทัน
ให้เพิ่นตัด ไปให้เพิ่น อั่น เฮ็ดให้
ลูกได้
ไปจ้างเพิ่นเฮ็ดให้ก็ไปหาคุณแม่จงรักเด้อค่ะเด้อ ตำบลนามน บ้านหยังเกาะ บ้านสงเปือย
เอาบัดที่แม่หน่อยมาถ่ายรูปนำกันเฮา
จ้าบ้านทรงเปือย
ค่ะค่ะ
อันน้องอู๋งอิ๋งถ่ายแล้วขอจักภาพแหน่
ค่ะ
เอาเอาไป
ค่ะ
แม่แม่ถ่ายถ่ายรูปนำเพิ่นกันเด้อจ้ะ
จ้า ๆ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เพิ่น เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็อยาก เพิ่นอยากมาตัดชุดตัดเสื้อให้สวยสวย ตัดให้น้องอู๋งอิ๋งนำ แล้วก็ตัดให้คุณนายแม่นำ แล้วก็ตัดให้แม่น้อยนำ
มาแม่ แม่
อ้าว ค่ะ
แม่สุภาพมาถ่าย
เอา ข้อยก็นี่อยู่แม่แม่
มาลามาลาจับคลิป
อ้าว
จ้ะ โอ้ว่าแล้วมาไกลบ้านนี่ตัดเสีย
พู้น ผู้เจ้าของร้าน
ยิ้มหน่อยจ้า ได้แล้วจ้ะ
มาถ่ายกับแม่ติ๋มสองคนเหรอ
อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
อ่ะ อ่ะอีแม่ถือ
พู้นน่ะ คนแฮ่งสิมาหลายเดะบัดนี้ <chuckles> คนกำลังสิมาหลายกว่าเก่าเดะบาดนี้ เอ้า คนกำลังสิมาหลายกว่าเก่าเดะ มื้อนี้อีหล่าสิมาในชุดหยังน้อน้อ
แพรวา ผ้าไหมแพรวาครับ
ผ้าไหมแพรวาสีอะไรคะ
สีแดง
สวยโอ้โฮ
มามาถ่ายด้วยกันแม่ติ๋มกับกับพ่อเอก
สวย ๆ ๆ ๆ ใครออกแบบให้ล่ะ
อันนี้ เอฟ ซี ส่งชุดมาให้
ติ ป๊าด มาดีให้แท้
ไม่ให้ให้ใส่ให้
เพิ่นก็อยากให้ใส่ให้เบิ่งเนาะ เพิ่นก็สิได้ปลื้มใจ
มากาฬสินธุ์ต้องใส่แพรวา
ใช่ ๆ ขอบคุณค่ะ คุณแม่จง อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าเด้
ร่ำรวยร่ำรวยนำกันเด้อจ้า
อ
เออ
หมาน ๆ เฮง ๆ ปัง ๆ นำกันเด้อ
จ้า
<laughs> เออ คนเราก็อยู่ได้เพราะความหวังนี่ล่ะ ความหวังของคนทั่วโลก
กลับละค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ไป
แม่กลับละจ้าแม่น้อง
อยู่รอดปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ
แม่ติ๋มกลับละจ้าน้องมีแม่กลับเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าเดี๋ยวแม่สิกลับเสือเอาที่อยู่บ้านใด
เอา <laughs> แม่เอาเอาไล่หนูไปก็ได้
เอา ที่อยู่ เออเออเอาเอาเอากดกดไล่เขาไหนกดไล่ แล้วก็ส่ง
เอาเบอร์หนูไปแล้วกด
เออเออเออ
ไล่
เอาเบอร์โทรไป
เอาเอาเอาบอกบอกเบอร์มา
ศูนย์เก้าสอง
โทรไป
เก้าสอง
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
สองห้า
ศูนย์หนึ่งเก้าสองจ้ะ
เก้าสอง
ศูนย์หนึ่งเก้าสอง
เดี๋ยวสิส่ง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 ละเด้อเดี๋ยวแม่สิเมมเอาเนี่ย
จ้า
ค่ะ อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรง อยู่รอดปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวย
ได้เขาแล้วเดี๋ยวอันเขามีเบอร์ละเดี๋ยวเดี๋ยวเฟซกับ
นี่แม่นว่าจ้ะ
จ้าแม่
แม่จงรักว่าจ้ะ
แม่จ้ะแม่แม่จงรัก
วันนี้น้องแต่งหน้าสวย
ช่างเย็บผ้า เฟซสิขึ้นดอกแม่จงรักช่างเย็บผ้า
มาในทรงผมทรงไหน ช่างแต่งหน้าที่ปราณีต น้องภูมิ
ค่ะ
น้องภูมิ น้องภูมิรัชฟิล์ม <laughs> เออ โอ้ บัดใดแท้เพิ่นไปหาอันนี้ติ เพิ่นไปหากิน เพิ่นไปหาอั่น คู่ อั่น คู่มาร้องเพลงนำกันนี่ติ บ่แม่นจิ้นแม่นบ่
ว่าเป็นจริงครับ
อืม เออ เป็นหมู่ น้องอะไรนะ มะนูน มะนูนนี่เหรอ เออ เขาก็ร้องเพราะอยู่นะ เขาร้องเพราะอยู่นะ เขาขึ้นบนเวทีน่ะ เอา ฮาว ๆ ฮาว ๆ ฮาว ๆ ลูกเต้าเด้าได้ เอา ลำเพลินก็หาวพอลำเพลินบัดนี้ เอาลงไป <laughs> เออ เอา สองคนเรารู้กันนะจ๊ะคุณแม่ขา
จ้า
สองคนเรารู้กันจ้ะ
เฮ้ อ่า
จวดจ๊าดฟาดบึ้ม พะนะ <laughs> อัน ว่างหั้นเนาะ หมกปลาลูกคอก ซื้อปลาลูกคอกมาร้อยหนึ่ง บัดนี้อำนาจเพิ่นว่า เจ้ากินอิ่มแล้วติ กิน กิน เขาเอาไปซ้ำ ว่าสิเอามาให้แม่หน่อย
หมกปลาลูกคอก
หมกปลาลูกคอกแหม แซ่บแซ่บ อำนาจหมก
อ่า
บัดนี้ก็เลยซื้อไก่ใหญ่มาตัวหนึ่ง เขาลาบ เขาก็สู่กันกินนั่นล่ะ ข้อยบ่อยาก ข้อยบ่กินนำเขา ข้อยเลยเอาปลาลูกคอกไปให้อำนาจไปหมก หมกแล้วได้ถ้วยหนึ่งนี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นว่าเจ้ากินอิ่มแล้ว เอามาผมสิเอาไป คันแม่นข้อย อั่น กินอิ่มแล้วข้อยว่าสิเอามาให้เจ้ากิน เขาก็เลยเอาไปซ้ำ
เอ้ยบ่เป็นหยังจ้ะ จ้ะ
แซ่บแซ่บ ตัวน้อยน้อย ไปเห็นเขาเจ้าสอนมาใหม่ใหม่แหม
อ๋อ
เออ ปลาลูกคอกแดงใจวาย
แซ่บเด้แม่หมกปลาลูกคอก
เออ
มันบ่มีกระดูก
เออ แดงจ่ายวายอยู่ เขาเจ้าสอนมาใหม่ใหม่ ข้อยก็เลยเหมาหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ อ๋อ
ได้หมกบักใหญ่ หมกใส่ลูกโดด บักพริกหน่วย เจ้า เจ้าโทรบอกเพิ่นไป เจ้าโทรจองนั่นชุดไป โทรจองชุดเด้อมื้ออื่น ชุดสีแดงน่ะ ชุด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชุดพู้นน่ะ
บ่บ่ยากแม่ เดี๋ยวหนูโทรให้เพราะว่าหนูประสานกับทาง
เออ
อั่น
เออ
ตำรวจเพิ่นนำ
บอกว่า บอกว่าของ เอา เอาสีแดงชุดหนึ่งของคุณแม่ว่าจั่งซี้
จ้ะ
เขาเจ้าสิได้ ได้รู้ เขาเจ้าสิได้ล็อกไว้
หนูก็ลงไปเลยเนาะว่ามื้ออื่นวันที่สิบสอง
เออจั่งซั้นตั่ว คันข้อยบ่ว่าเจ้าก็ลืมแม่นบ่
จ้ะ
เออ บอกว่าจองให้คุณแม่ชุดหนึ่งสีแดงว่าจั่งซี้
จ้ะ จ้ะ
จ้า เอา
แล้วหนูแชตบอกเพิ่นก่อน
จ้า จ้า จ้า
จะหลง
เอา บัดนี้คุณนายแม่สิออกไปพู้น สิไป สิไป อั่น สิไปรถตู้เดะบัดนี้ เอาให้อีหล่าไปอะ ไปแล้วก็จั่งไป อั่น ก่อนสิออกก็ไปขอพรย่าเด้อ ขอพรย่าซะก่อนจั่งออกเด้อลูกเด้อ จ้า ไปไปไป พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาเยี่ยมมาชม อ่า แต่ละมื้อก็หลายอย่างหลายแนวเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มาหลาย ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่มาให้กำลังใจน้องอู๋งอิ๋ง แล้วก็แม่หน่อย แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้พี่น้องมีความสุขทุกทั่วหน้า อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำร่ำรวยรวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า